M
R W.
แม่ริมวิทยาคม School.
Welcome to แม่ริมวิทยาคม School โรงเรียนที่สร้างทุกความฝันให้เป็นจริง เรียนที่นี่ไม่มีคำว่าน่าเบื่อ เพราะเราเน้นการเรียน กิจกรรม และการพัฒนาทักษะชีวิต ครบ จบในที่เดียว โรงเรียนแม่ริมวิทยาคม คือคำตอบ ไม่ว่าคุณจะชอบอะไร เรามีหลักสูตรที่เหมาะสมกับคุณ ทั้งในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย อยากเรียนสายไหน เรามีให้เลือกมากมาย อยากเรียนอะไรก็ต้องได้เรียน ผลักดันไปสู่อาชีพในฝัน ค้นหาตัวตน เลือกเส้นทางชีวิตของตัวเอง ด้วยหลักสูตรที่ตอบสนองต่อทักษะที่จำเป็นของโลกในยุคปัจจุบัน ที่ได้คุณภาพระดับมาตรฐานสากล ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 6 หลักสูตร ห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ SEP ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ SSMP ห้องเรียนพิเศษภาษาจีน SCP ห้องเรียนพิเศษกีฬาฟุตบอล SSP ห้องเรียนพิเศษดนตรี SMP และห้องเรียนมาตรฐาน SDP และในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 16 หลักสูตร แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ทั่วไป SMP แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ สุขภาพ SSM แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ เตรียมวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยี PEG Text แผนการเรียนศิลป์ภาษาอังกฤษ LAEP แผนการเรียนศิลป์ภาษาอังกฤษ การจัดการธุรกิจการบิน ABM แผนการเรียนศิลป์ภาษาจีน LACP แผนการเรียนศิลป์ภาษาญี่ปุ่น LAGP แผนการเรียนภาษาเกาหลี LAKP แผนการเรียนศิลป์เตรียมนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ PLP แผนการเรียนศิลป์การจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่ MTM แผนการเรียนศิลป์การจัดการธุรกิจอาหาร FBM แผนการเรียนศิลป์ช่างไฟฟ้า AEP แผนการเรียนศิลป์ช่างยนต์ AMP แผนการเรียนศิลป์กีฬาฟุตบอล ASSP แผนการเรียนศิลป์ดนตรีสากล IMP แผนการเรียนศิลป์เตรียมทหารตำรวจ PACP ที่โรงเรียนแม่ริมวิทยาคม เรามีมากกว่าการเรียนรู้ในห้องเรียน เราพร้อมเผชิญหน้ากับความท้าทาย เพื่อสร้างความสำเร็จและการพัฒนาการศึกษาต่อไป เราส่งเสริมให้นักเรียนมีกิจกรรมที่ชื่นชอบ พัฒนาตนเองอย่างรอบด้าน และเคารพที่จะอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นอย่างสร้างสรรค์ เพื่อให้เขาก้าวสู่สังคมด้วยความมั่นใจ ทุกคนมีโอกาสพัฒนาตนเองอย่างเต็มที่ การันตีด้วยผลงานมากมาย สถานศึกษาที่มีผลปฏิบัติงานเป็นเลิศ Best Practice รางวัลระดับยอดเยี่ยม การบริหารจัดการการศึกษา ตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณ 2568 โรงเรียนต้นแบบสุขาดีมีความสุข ประจำปี 2568 โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงใหม่ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลโรงเรียนต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดีระดับประเทศ รุ่นที่ 8 โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลสถานศึกษาพระราชทาน ระดับมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ ปีพุทธศักราช 2566 รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเปกอวอร์ดครั้งที่ 12 ประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 ระดับภาคเหนือ รางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงใหม่ รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว ระดับเขตตรวจราชการที่ 15 ประจำปีการศึกษา 2566 รางวัลต้นแบบห้องเรียนกีฬา จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา 2566 รางวัลเกียรติบัตรยอดเยี่ยมอันดับหนึ่งระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปี 2566 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงใหม่ ทั้งหมดนี้เกิดจากการนำของผู้บริหารและคณะครูที่พร้อมดูแลนักเรียนอย่างเต็มที่ สร้างอนาคตที่ดีไปด้วยกัน All your dreams come true at แม่ริมวิทยาคม School เพราะทุกความฝันเป็นจริงได้ที่แม่ริมวิทยาคม